วันนี้ก็จะมาทำคลิปแนวใหม่นะครับ เป็นแนววิเคราะห์เหรียญนะครับ ก็จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับผม ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพีใจพี Channel นะครับ channel นี้เนี่ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่ไว้เล่นเกมไว้ตัดต่อเนี่ยเอามาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้กันนะครับ คือประเด็นเรื่องของว่า ผมจะมาทำคลิปวิเคราะห์เกี่ยวกับเหรียญเนี่ยมันก็จริงๆเป็นคอนเทนต์ที่ผมอยากทำมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ารู้สึกยังไม่เชี่ยวชาญอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ไม่อยากทำคลิปอะไรเงี้ยแต่ทีนี้เนี่ยตอนนี้ก็คิดว่า ก็น่าจะต้องทำแล้วล่ะนะเพราะว่าเหรียญมันร่วงเยอะเหลือเกินนะครับ แล้วก็เพื่อนๆ request มาค่อนข้างเยอะนะมาถามเรื่องของว่าแนวดูทรงแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับในมุมมองผมนะคลิปนี้เนี่ยคือเอาเป็นว่าผมวิเคราะห์ในสไตล์ผมแล้วกันนะว่าผมมองว่าตลาดมันเป็นยังไงนะครับมันไม่ได้เป็นการเชื้อเชิญให้มาลงทุนนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนไม่ได้คือใครจะมาตามผมก็ได้จะไม่เอาตามผมแนวคิดผมก็ได้อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับบอกกันไว้ต้นคลิปก่อนนะครับงดดราม่าเด็ดขาดนะครับเรื่องว่าจะขึ้นจะลงอันนี้เป็นแล้วแต่มโนล้วนๆโอเคเนาะ <laughs> อ่ะก็ไปชมกันที่หน้าจอกันเลยนะครับ โอเคหน้าจอของผมนะผมเปิด Trading View ขึ้นมาก่อนนะครับเอาเป็นว่าเราเป็นนักขุดนะครับผมขอยก Ethereum นะครับมาเป็นตัวเดียวเลยแล้วกันนะครับในการวิเคราะห์ของวันนี้นะครับก็คือ Ethereum นะครับ เท่าที่ผมมองทรงมันนะครับถ้าเกิดเรามองเป็นแบบภาพรวมนะครับภาพใหญ่เท่าที่ผมดูนะทรงมันเนี่ยก็ ทรงไม่ค่อยดีแหละนะ เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ากรณีเลวร้ายแล้วกันเนาะมันเคยย่อลงมานะครับย่อต่ำมากนะครับ ทุบแล้วกันเนาะไม่ได้ย่อเนี่ยครั้งที่แล้วนะครับก็ลงมาเนี่ยแท่งนี้นะครับอยู่ที่ 1,728 นะครับ โอเคเนี่ยนะ หางมันนะเนี่ยนะดูมุมตรงข้างบนเนี่ย L นะครับตัวโลเนี่ยมันอยู่ที่ 1,728 นะครับอ่ะทีเนี้ยถ้าเกิดคิดว่าอันนี้ต่ำสุดเนาะถ้าเกิด เอาแบบว่าโอเคสุดๆเลยนะก็คืออย่าให้มันต่ำกว่านี้นะ1,725 นะครับถ้าเกิดคิดเป็นเงินไทยนะครับ 1,725 คูณ 31.5 แล้วกันนะครับ ก็คือห้ามต่ำกว่า 55,000 แล้วกันนะ 54,000 55,000 ช่วงนี้นะครับถ้าไม่หลุดโลตรงนี้เนี่ย ก็ยังคิดลึกๆว่า ยังมีโอกาสแล้ววะนะแต่ตอนนี้เนี่ยมันก็เริ่มไหลออกมานะไหลจูดว่าท้องเสียนะ <laughs> ท้องเสียป่าวะ อ่ะมาดู time frame ย่อยลงมานะครับก็คือ time frame 4 อันนี้เนี่ยผมก็ตี Fibonacci นะครับของตัว time frame นี้แหละนะครับก็คือเหมือนว่าประมาณทรงอย่างนี้นะ มันก็มีการหลุดโลของ time frame 4 มาแล้วทีเนี้ยผมก็เลยว่า หาตัวไหนที่มันหลุดโลนะก็คือช่วงตรงเนี้ยเนี่ยนะดูโลตรงนี้แล้วกันเนาะลุกขึ้นอันนี้นะครับถ้าเกิดมันหลุดโลตรงนี้มาปิ้วนะก็คือมันเสียทรงนะครับ <laughs> ทีนี้ก็เลยตีกราฟตรงนี้แหละนะครับ เอาเป็นว่าไม่รู้ตีถูกตีผิดแหละ แต่อันนี้เป็นสไตล์มโนของผมเองนะ ก็คือตีปุ๊บเนี่ยก็คือเป้าการลงนะครับของตอนนี้นะ คิดว่าอยู่ที่ 2015 นะ 2014 2015 ประมาณนี้นะครับ ก็คือ มันก็ไหลทะลุลงมาเนาะ แต่อาจจะแบบว่า กระเด็นกระชอก คือท้องเสียแล้วเนาะ ไหลจูดจูดลงมาแล้วมันทะลุไปนิดนึงนะ นี่เหมือนกับว่ามีแรงซื้อคืนขึ้นมาเนาะ อยากจะกลับมาที่ 2015 นะครับ คือถ้าเกิดว่ามันสวิงโยกเยกโยกเยกอยู่ตรงนี้นะครับ sideway อยู่แถวเนี้ย ก็คือก็ต้องดูมันลุ้นกันเนาะว่ามันยืนไหวหรือเปล่า แต่ถ้ามันยืนไม่ไหวนะครับ มันอาจจะมีสิทธิ์นะครับ ทะลุลงมานะ นี่ อยู่ที่ระดับนี้นะ ก็คือ 1,628 ก็คือตีเป็นเงินไทยนะครับ ว่าอยู่ที่ 31.5 อยู่ที่ 50,000 นะ 51,000 52,000 ช่วงนี้นะครับ อาจจะมีโอกาสนะร่วงลงมา อาจจะ 50,000 แล้วก็กระชอกกระเด้งกระเด้งนะครับ ซึ่งผมคิดว่านะในใจลึกๆนะครับ คือมันก็สองจิตสองใจแล้วเนาะ คือถ้าสมมติเนี่ยเพื่อนๆดูหางไอ้นี่เนี่ยนะ ถ้าเกิดมันกระชอกทะลุอันนี้ลงมานะ มันก็ดูเหมือน time frame day มันจะเสียทรงอีกแล้วนะ แต่คือใจผมนะก็ขอลุ้นนะ ว่าให้มันเกาะอยู่แถว 2,000 นี่แหละนะ อยู่ไปยาวๆนะ ให้มีคนมาซื้อขายอะไรตรงเนี้ยเยอะๆเยอะๆนะครับ มันจะได้เป็นการสร้างฐานให้มันแน่นและมั่นคงนะครับ อันนี้นะ แต่ถ้าเกิดมันท้องเสียอีกนะพรูดไหลลงมานี่นะ ก็คือคิดว่านะ คงจะไม่พลืดมาอยู่แถวนี้ละ อาจจะพลืดทะลุไปนู่นเลยนะ ก็คือเหลืออยู่1,000 ดอลนะครับ1,000 ดอลเนี่ยก็ตีว่า 31,000 32,000 อยู่ช่วงนั้นนะครับ ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้นะ ทีนี้อันนี้ก็เป็นเหมือนข่าวร้ายแล้วกันเนาะโอ้แย่จังเลย วันนี้มาแจ้งแต่ข่าวร้าย เดี๋ยวมันก็มีข่าวดีเล็ก ๆ แล้วกันนะครับ ก็คือ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเหมืองจีนหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆชาวนักขุดทั้งหลายเนี่ยก็คือเท่าที่ผมลองคำนวณ profit แล้วกันนะครับ โอเคก็คือ Ethermine ของผมนะครับ คือในเว็บนี้เนี่ยก็คือเช็คเงินแล้วกันเนาะที่เราไปขุดอยู่ใน Ethermine เนี่ยก็เท่าที่ผมลองกดดูนะครับ ก็พบว่าตัวเหรียญที่ขุดได้นะมันเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือจากปกติเนี่ย estimate earning นะครับ อันนี้นะก็คือช่องนี้เนี่ยเป็นช่องประมาณการรายวันว่าจะขุดได้ประมาณกี่เหรียญ Ether นะครับ ของผมเนี่ยจากเดิมเนี่ยเป็น 0.002 xx นะครับ มันก็ขึ้นมาเป็น 0.0032 นะครับ ซึ่งปริมาณการขุดได้เยอะเนี่ย มันได้เยอะขึ้นแล้วกันเนาะ ช่วงนี้ก็รู้สึก คือเหรียญมันก็ตกนะ แต่ว่าคูณแล้วกับค่าเงินที่ได้หรือตัวเหรียญที่ได้เนี่ย ก็ยังได้เท่าเดิมนะครับ ก็ถือว่า มันก็ไม่ได้ดูแย่นะครับ ในความรู้สึกผมนะ คือถ้าอย่างผมเนี่ยผมก็ชอบสไตล์อย่างนี้นะครับ เพราะว่าเราจะมีเหรียญเยอะขึ้นเนาะ โอเคนะ ซึ่งเอาเป็นว่าผมก็ไม่ชัวร์นะครับว่ามันเกี่ยวข้องกับไอ้ข่าวไอ้ที่ว่า จีนนะครับเขาปราบปรามบิตคอยหรือเปล่าเนาะคือมันก็ฟังดูงงๆนะคือบิตคอยแล้วกันเนาะเขาขุดบิตคอยเนาะเขาไม่ได้ขุดอีเทอร์ผมก็เลยงงๆว่าเอ๊ะมันเกี่ยวกันหรือเปล่าเพราะว่าเหมืองบางเหมืองเนาะ มันอาจจะขุดอีเทอร์นั่นแหละนะอาจจะถูกปิดบ้างแต่ว่ามันไม่น่าจะทำให้มีผลกระทบอะไรขนาดนั้นนะครับก็เลยไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วไอ้ค่า diff ที่มันลดลงแล้วก็อัตราการขุดที่ได้มากขึ้นเนี่ยไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับอันนี้หรือเปล่านะ อาจจะเป็นเรื่องที่บังเอิญมาชนกันพอดีเนาะ นี่นะ บิตคอยในเขต ปกครองตนเองซินเจียงนะครับซินเจียงยุนนานเนี่ย ถูกปิดนะข่าวนี้ Post Today มาลงไว้เมื่อ3วันที่แล้วนะครับประมาณนี้แหละ ก็อาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็ได้นะครับก็นักขุดสายมโนอย่างผมเนี่ยก็มโนไปก่อนนะว่าเอ้ยมันน่าจะทำให้เราดีขึ้น <laughs> โอเคนะเพื่อนๆก็ช่วงนี้นะครับเหรียญตกมากๆก็อย่าเพิ่งไปเครียดกันนะครับก็ผมมองว่า อะไรๆเดี๋ยวมันก็น่าจะต้องดีขึ้นแหละนะครับส่วนถ้าใครอยากจะขายเครื่องขายอะไรอย่างเงี้ยนะก็ขายกันได้เลยนะครับก็ปิดปลั๊กนะครับไม่ใช่ปิดปลั๊ก ปิดเครื่องนะครับถอดปลั๊กกันให้หมดเลยนะครับก็จะเป็นการดีนะครับผมเนี่ยชอบมากโอเคเนาะก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะไม่ได้มีสาระอะไรมากมายก็มาทักทายพูดคุยกันครับก็โอเคท้ายคลิปนะครับผมก็ขอฝากร้านเหมือนเดิมนะครับถ้าใครอยากจะเพิ่มค่าดิฟนะครับด้วยการผลิตเครื่องขุดเองนะครับก็คือไปซื้อเคสลิกอุดหนุนผมกันได้นะครับใน Shopee นะครับ iPitch Studio ใน Shopee โอเคเนาะก็เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม